สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราจะมาทำน้ำว่านหางจระเข้กันนั่นเองนะคะ ทุกคนวันนี้นะคะก็พาทุกคนนะคะมาตัด ว่านหางจระเข้นะคะ ทุกคนหลายคนอาจจะยังไม่รู้นะคะว่านหางจระเข้สามารถนำไปทำน้ำได้นะคะ ใส่ในน้ำใบเตยนะคะ เราก็จะเอาเนื้อของน้องนะคะ มาทำเป็น วุ้น มันก็จะออกเป็นแบบวุ้นๆนะคะ ทุกคนก็จะเป็นน้ำว่านหางจระเข้แล้วก็มีเนื้อว่านหางจระเข้ปนอยู่นะคะ ทุกคน มาค่ะต่อไปเราก็จะไปเก็บใบเตยค่ะทุกคนอันนี้ก็จะเป็นใบเตยนะคะปลูกแบบธรรมชาตินะคะ ทุกคน นี่ค่ะใบเตยสดๆนะคะ ทุกคนจากต้นนะคะ เราก็มาตัดใบเตยกันนะคะ ทุกคนเอาสักแบบกำมือนึงก็พอนะคะ ทุกคนไม่ต้องเยอะมากนี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ใบเตยของเรานะคะ ทุกคนจากนั้นนะคะเราก็จะมาปอก อ่าน้องว่านหางจระเข้นะคะ ทุกคน ก็ค่อยๆปอกไปนะคะ คือมันจะลื่นนิดนึงนะคะ เพราะมันจะเป็นแบบเมือกๆนะคะ ทุกคน นี่ค่ะก็จะได้เนื้อของว่านหางจระเข้เรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคน จากนั้นนะคะเราก็นำเนื้อของน้องนะคะ มาล้างน้ำนะคะนำเศษขี้ผงออกก่อนเนาะทุกคนก็นั่นไปค่ะ เราก็ล้างน้องนะคะให้แบบ ที่มันเป็นเมือกของว่านหางจระเข้ออก ไปให้หมดนะคะ ทุกคนเพื่อให้แบบ เมือกของน้องออกดีนะคะ ทุกคนเราก็จะใส่อันนี้เลยค่ะ แป้งข้าวเจ้านะคะ ทุกคนใส่ลงไปค่ะ แล้วก็นำไปล้างกับน้ำนะคะ จะช่วยทำให้เมือกของว่านหางจระเข้นะคะ แบบหมดไปนะคะ ทุกคน เราก็ล้างหลายๆน้ำนะคะ ทุกคนเพื่อให้แบบเมือกของ ว่านหางจระเข้นะคะ หายไปนะคะ แล้วก็ไปต้มค่ะทุกคนต้มน้องทิ้งไว้นะคะ อันนี้ก็เป็นน้ำใบเตยที่เราคั้นไว้เรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็จะเป็น วุ้นจากว่านหางจระเข้นะคะ เป็นเนื้อของว่านหางจระเข้นั่นเองล่ะค่ะทุกคน อันนี้ก็เป็นน้ำใบเตยนะคะ เราก็จะใส่น้ำตาลลงไปด้วยนะคะ ทุกคน นี่ค่ะ เราก็จะใส่เนื้อ ของ ว่านหางจระเข้ลงไปนะคะ แล้วก็นำไปต้มไว้นะคะ ทุกคนต้มไว้สักพักหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ ก็คือ เนื้อเขาก็จะเหมือนวุ้นเลยนะคะ ทุกคน